ปีดอก
ปีกว่าๆ
ปีกว่า
ประมาณประมาณปีกว่า
แต่ว่าก็เข้าสองปีเนาะก็เริ่มเข้าแล้ว
ๆเขาก็บ่ได้ร่วมงานกันพี่น้องแต่ว่าพบพบกันนี่พบอยู่แบบ
อืม พบพบอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปนะ
อ่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะสบาย
โอ้เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเว้ยมาฟัง
เอาเจอ
<laughs> อาบน้ำเรียบร้อย
เจ้าภาพฮะ
อาบน้ำเร่งด่วน
เออ
สบายดีเจ้าภาพ
บ่มีหยังดอกครับมาถ่ายกันเองบัดนี้
ว่าสิมาแวะเลยสิลงท่าแขก
ถ่ายกันเองบ่บ่มีหยังถ่ายน้ำท่วมเด้อ
รถจอดอยู่นอกว่าสิลงท่าแขกก็ค่อยก็ได้เออมาแวะเลยสิลงท่าแขกก่อน
อ้าว
อันนี้ก็จะทักแยกคือกัน
เสร็จ อันนี้ก็สิลงทางแขก
มันสิเมื่อกันนะ
พักอยู่ไสพักอยู่ท่าแขกวะหรือว่ากลับเลย
แม่นพาไปท่าแขกออกมาแล้วก็สิตีกลับไปพุ่นแล้วสิเมื่อนี่
กันซะแล้วก็ลุยเลยแล้วแต่เฮาก็ได้เนาะ
อืม เนี่ยเขาก็เมื่อพร้อมกันละบัดนี้
จะไปพอกันที่พุ่นถ้าได้พอ เบิ่งสถานการณ์เบิ่งปัญหาพอได้แวะในนั้นนี่
เออกันกันนะ
ส่วนมันไหมมันมีเงินเหรอ
ไปบ่ไอเตียงก็ไป เอา โอ้ดีใจพี่น้องที่ได้มาเจอกันในครบรอบหลายเดือนหลายปีเลยก็มีหลายๆอย่างที่อยากเว้าอยากว่าสู่ฟังอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังว่ากันถ้ามีโอกาสแบบอารมณ์แบบนิ่งๆเวียกว่างเวียกจากงานเฮาค่อยว่ากันค่อยมาสังสรรค์กันอีกรอบ
เพราะว่ามีมีหลายๆอย่างก็
จังว่ากัน ไปก็อู้ไปฮอดไต่ฮอดไปเข้าป่าเข้าดงทุกที่ไป
เห็นอยู่ เบิ่งเบิ่งผู้สาวที่เพิ่นเอามาเข้าคลิปอยู่พี่น้องตัวสะอ่อนบ่นายเด้
เราคารมดีเด้
ช่องข่อยบ่ต้องห่วงเลย
อารมณ์ดีอารมณ์ดีผู้สาวก็หลาย
อืม
ช่องข่อยเป็นจุดศูนย์รวมเด้อข่อยบ่ได้ว่า
แม่น
เอฟ ซี ข่อยเด้
เออ
ช่องข่อยจุดศูนย์รวมของถ้าผู้ใดสายหืนก็มาช่องข่อย
<laughs> สายสายธรรมศาสตร์ก็มาทางข่อยเลย
เจ้าสู้หัว
เออ
เออ
งูมาให้เบิดนะ
เออ
เออ เออ
มาให้เบิดช่องข่อย
เออ
เขาเขาเบิ่งแล้วเขาก็เสียวนะมันนะแบบ
บ่ได้ยิ้มบ่ได้ยิ้มบ่ได้ยิ้ม
อ้าวว่ะ
เสียวแบบใดเสียวแบบใด
เมีย เสียวแบบว่า
เออเออเออเอาดีๆได้
อ่าพานี่สิมาทางหลังบ่นะ
เอาดีๆได้เสียวแบบใดเอาดีๆได้
อืม
เออเวลาที่ว่าเขาเบิ่งเนาะเขาก็ลักเบิ่งได้พี่น้องไหมลักเบิ่งต้องลักเบิ่งไกลๆเมียหน่อยนึง คันว่าเฮาไปเฮ็ดภาพแบบนี้นี่สิได้บ่ว่าดึงตัวเองอยู่คันว่าเฮ็ดแบบนี้นี่มันเป็นไปได้บ่ว่าซี่นะ
อย่าอย่าอย่าผ่าลงหัว
แม่น เอาเอาเข้าใจบ่มาเยี่ยมยามเนาะก็โดนๆก็ขึ้นไปแวะแด่เนาะก็
ไปไป ว่ากัน ยัง
ยมราชนากาย
ยังบ่ได้ไปทางหุ่นเลยเด้พอสมควรปานใด
อืม
นากายมันบ่ค่อยมีบ่อนบ่อนไป
แม่นเพราะว่ามันถ้าไปคือมันต้องใช้ระยะเวลาโดนกว่ามันสิฮอดบ่อนหากินแล้วมันก็เอาง่ายคือมันมันเสียเวลาในการขับรถหลายงานเฮาเนื้องานเฮามันได้น้อยเนี่ยมันความคุ้มค่ามันก็มันก็น้อยลงเพราะว่าเฮาไปก็มีค่าใช้จ่ายเนาะค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินค่าที่พักนั่นนี่
ไป แม่น แม่น
ก็พอไปเบิ่งแล้วมันบางเทื่อบางอย่างมันบ่คุ้มเฮาก็เลยอ่าปรับเปลี่ยนไปทางในนั้นนี่ไปก็คือว่าแหละ
นากายธรรมชาติมันสิบ่งามเท่ายมราชมหาไชประมาณนี้
อืม อืม มหาไชกับยมราชที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
เอาจังไดก็ขอบใจทางบ่นายแต่ไปทางใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโอ้วิวบรรยากาศสวยงามขนาดพี่น้องเอาขอบใจหลายๆขอบใจขอบใจ
คือกัน ครับ
บ้า เอาลบเด้อทั้งผุนเด้อ แห้ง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  เออ
สุดยอดบรรยากาศเลยครับบ้านนา ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชม อี พี นี้ก็เข้ามาใส่
เรื่องหลังเด้อเบื้องหลัง
ถ่ายเบื้องหลังอัน <laughs> ส่วนสีได้ส่วนสีได้แต่ละคลิปต้องต้องขึ้นหาแนวสิบิว <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
วางมา ใส่เสาเล็กหน่อยใส่ใส่หม่องเต็มเลย เอาไปเฮ็ดอันนี้บ่ไปเฮ็ดซุ่มปลาบ่
นี่นะครับผม อันนี้มาถ่ายคลิปถ่ายกันเองอยู่อันหน้าบ้านบ้าวต้อมนี่นะครับผม
เอาไปเฮ็ดซุ่มปลาเด้อ เออ ว่าไปต่อไปเฮ็ดเมืองให้หรอ กล้วยไปเล็กหน่อยแห่งตกหลาย
เขาหูทางเขาหูทองไปนี่น่ะเขาเร่งไว้ได้นั่น
ปวดกล้วย
เขาเร่งไว้เด้อ
บ่รอดเจ้าเลย
เออ
รถเจ้ามันบ่มีเกียร์
บ่มอเตอร์ไซค์หั่น เขาจะไปทางไหน
บ่ฮู้จัก ข้อยยังจื่อบ่ได้เลยมาว่าหั่นมาทางไหนว่าขี่ตามบ่ดอก
พูดนะมองเขาตกอยู่พุ่นอยู่พุ่นตกปลาอยู่พุ่นเล็กหน่อยตกเต็มเลย
รวมบ่ สูงเลยที่สุด
ยังมองงามซ้ำพุ่นเด้อบ้านโพธิ์สะอาดไอ้บ้านโพธิ์ไร น้ำท่วมทั้งเขาบ้าน
อืม
น้ำตำโพธิ์ไร
นะครับผม
เออก็ไปตรงด้านเลย ตรงด้านก็ได้ตัว
เขาไปส่งก็ได้
โอ้ยขามาขามาขา
ตอนแรกข้อยว่าสิบ่ได้มาเลยข้อยติดเวียกแล้วบ่ได้ ก็เลยมา เขาบ่เขาบ่รู้จักเด้เขาบ่รู้จักภาษาแล้วก็ทาง
บรรยากาศเพิ่นนะครับผมเนาะสุดยอดดี
ก็ได้อยู่
ครับหนึ่งจะเด้อไอ้เที่ยงามแห้งฮาลงเบ อ่าวฮาลงเบ
ก็ค่อยมักอยู่ค่อยมักเวียดนาม แล้วก็อาหารแล้วก็มักอย่างคือ แล้วก็มักอย่างหนึ่งเด้อ ว่าขายเขา
อ่าวงาม
มันไปกับ
น้ำท่วม แต่บรรยากาศดีมากน้ำใส
เป็นแล้วค่อยไปพายเรือมาเลเซียน่ะ
พยักพยัก
อ๋อขยับ
เออเป็น
เขาจมน้ำพยัก
เวียดนามบอกเขาเจ้าว่า
บ้านนายต้องไปสำรวจเด้อฮาลงเบแล้วก็บ่แม่นดอซัน อันบ่นายไปดอซัน
บ่ บ่ดอสั่นมาได้สะทกสะท้านได้ไป
เออ
บ่แม่นจังซั่น
ตกใจหมู่
สะเทือนตลอด
ซื้อซื้อสถานที่ซื้อดอซัน
อืม
มันสิเป็น
เบิ่งเบิ่งเที่ยวกันบ่เบิ่ง
นางหนาลานหมดเลยเป็นคือพัทยาเลยแบบเขาแบบ
อ๋อประมาณต้น
ต้นดีแบบ
พัทยา Walking Street
แค่เออครับแค่แค่ว่าที่แต่ว่าตัวนั้นบ่แม่นตัวนั้นคือเบ็ดเบ็ดเลยเลย
นี่ครับผมบ้านบ่าวต่อมนะครับบ้านบ่าวต่อม
อ่า
หมายความว่าเป็นเป็นได้เลยหมายความว่า
บ่าวต่อมสาวจอยนะครับผมนะ
เป็นต้น
โอ้
เคย
ว่าสิเป็นต้นเหล้าไหม
เคยเล่านะครับบ่าวไทยเคยเล่านะครับผม
โอ้ ต้นปลาต้นเหล่าต้นนากิน
บ่แม่นต้น
น้ำสิสวมเพื่อนเพิ่นนะ
แม่นเหล้าเลยต้นแบบ
โอ
ส่วนแม่
สา
้
เรา
วบริการเลย
ต้นเบ็ดเสร็จ สมพ่อมันว่าเบ็ดเสร็จเนาะโอ้ย
เออหันไปเกาหลีเนี่ยต้องนึกถึงหมองนี้
อืม
เท็กซัสหันไปปูซานอ่ะเป็นมันคล้ายๆกับปูซานเลย อ่า เป็นจังสันเลย เพราะว่าเลือกไปอยู่นั่นจอดอยู่นั่นได้ใกล้ๆ
ไอ้ยี่ห้อ
ไปแต่บิ๊กซี่เพราะว่าเรื่องคอยจอดรถทางแต่บิ๊กซี่เลย
โอ้ทุกอย่างเป็นบ่ได้จักสิ่งอย่าง
ไปไปแต่บิ๊กซี่แต่ว่าไปแต่
นั่นนั่นเริ่มเริ่มมีตัวนี้เลย
เริ่ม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 เปิดเผยแล้วดิ
โอ้
โอ้ผมชอบมากครับบรรยากาศแบบนี้นะ บรรยากาศสวยมากนะครับผม
ได้ละบ้านนายเฮาไปพอกันที่คุณเนาะจังหน่อย
ไปไป
อ่าเฮาจะได้ออก
พ่อพ่อพ่อรับประกัน
มารับประกันเฮ้ยมาแล้ว
เพราะว่าคอย
อ๋อริมโขงบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าคอยจะไปโทรศัพท์เอาสัญญาณไทย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทักหา
<laughs>
ไปโทรเอาสัญญาณไทย
อืม
โทรเขาบริษัท
ถ้าถ้านางเอกคนเดียวได้ดิ
ถ่ายนางเอก ถ่ายนางเอก เอ็ม วี ป่ะ
ถ้านางเอกคนเดียวไป ตลกกันเนาะ รถไอเตียงเต็มกระบะ
โอ้เปียกก็ได้ โทรหาเขาก็ได้
ก็บ่ก็บ่ก็บ่ได้วางแผนกันได้อันที่ที่จะไปเนี่ยแต่ว่ามันเส้นทางเดียวกัน
อ๋อ
เขาก็ว่าจะไปตะแคกแล้วมาแวะว่ะ
อ๋อ
ที่มาเจอที่
โอ้ลืมเมื่อกี้ลืมถามพี่ซ่องหยังก่อน
เจ้าสบายดีเนาะเตียงคำหน้ากาย
เดี๋ยวสบายดี ฮะ
เตียงคำหน้ากาย
เตียงค่ำหน้าไก่ เอ๊ะหน้าไก่หูจักพูดได้วะ ผมผมเคยไปเที่ยวนึง
ไปจนได้เนาะ
เบาเบาตุ๋ยเบาตุ๋ย
บ่
เบาตุ๋ยพาเพิ่น
อ๋อบ่ตุ้ยบ่
เบาตุ๋ยพาเพิ่นดิเคยไป ไอเห็นเล่าอยู่หน้าไก่นะป้า ไปปากันอยู่หน้าไก่
จนนี่ก็บ่ค่อยรู้เพิ่นเลย
เอาเหรอเอ้าคืออยู่หน้าไก่กันมูกัน
มันหน้ากายอยู่แต่ว่าเพิ่นก็
เออ คน
เพิ่นก็อาจจะบ่ได้พัวพันกับเรา
บ้าวตุยเออ
อ๋อ เบาตุ๋ยเบาตุ๋ย
ไปเจอคนอยู่
ผู้ใด
ช่วงเฮือ
เบาตุ๋ยพาเพิ่นนะ
ช่วงเฮือนากายเด้คนผิวดำๆตอนนั้นเด
เออ เออพูดดำๆจ้อยๆ
้ เออ แล้วนี่ยังทักอายอยู่แล้วก็มามือดองน้องมือด น้องสาวน้องก็มาเด้
เออ
บ่าวตุ้ยบ่าวตุ้ยพาเพลิน
เออเบาตุยพาเพื่อนนั่นน่ะแมนแมนเคยเคยเคยไปพ้อกันอยู่พุ่นนั่นนะ
สาวแล้วก็ เพิ่นก็ทักอายอยู่
สงสัยบ่จื้อบ่จื้อกันเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่หน้ากายเพิ่นเพิ่นบ่เคยทักจักเทื่อ
อ๋อ
คืออยู่อยู่หน้ากายเพิ่นเพิ่นบ่เคยทักแล้วเฮาก็บ่ค่อยอยู่บ้านนี่
<laughs> ไปเรื่อยเด้อ
ไปเรื่อย
เออ
นี่แหละคือผู้นี้แหละเอ้าจังน้อยก็สิถามว่าคน
อันนั้นเราบ่ได้ไปเรื่อย เราต้องไปทุกเมืองเรามีทุกเมือง
ไปตลอด ค่อยค่อยว่าเบ้านายนี่
เรามีทุกเมือง
น่าจะถ้าเบิ่งคลิปนี่น่าจะอยู่ลาว
มีคลิปทุกเมือง
เออ น่าจะอยู่ลาวนี่ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อืม
เออเมื่ออยู่ไทยนี่อยู่เมื่อเอาคลิปซื่อๆ
เออเมืองไทยอัพคลิปไปซื้อโอเคครับผมขอบคุณครับฝากฝากให้กำลังใจเพื่อนในเด้อครับผมส่องยังครับ
ส่องเตียงคำทกายจังไดก็ฝากหน่อยเด้
เออเตียงขั้นกรรมครับโอ้ครับผม
อ ฝากเข้าไปกดติดตามเด้อ
ครับผม ของผมก็จะลืมติดตามนะครับ Family บ้านนาครับผม
Family บ้านนาโอเดี๋ยวสิ
ครับผมครับผม
search เบิ่งแล้วก็
ครับ
เข้าไปติดตามเนาะขอบใจขอบใจหลายๆ
โอเคครับผมครับขอบใจครับผม